ยิงเข้ากลางหลังแล้วก็ตรงเอวซ้ายนะคะก็ถูกส่งตัวรักษาที่โรงพยาบาลนพรัตน์มีคนเจ็บอีกคนอีกหนึ่งโรงพยาบาลค่ะโรงพยาบาลพระราม
อืม ตาเจวเลย อืม
9คนนี้ได้ชื่อว่านายทวีบัวศักดิ์สิรินะอายุ
อืม
26 ปีถูกยิงเข้าที่ข้างขวาฝังใน
อืมอะไรเนี่ยอะไร อืมอืม
สาหัส นายทวีปเนี่ยเป็น
อืม
ใช้ยานพาหนะเนี่ยนะคะเป็นรถเบนซ์
เนี่ย
S-Class 280 สีขาวแต่งซิ่งนะคะไปจอดอยู่หน้าห้องฉุกเฉินด้วยจากการตรวจสอบสภาพของรถ Mercedes-Benz คันนี้เนี่ยมีรอยกระสุนพรุนทั้งคันทางนี้เลยถูกยิงพรุนทั้งคันนะคะเจาะลงหน้า1รูกระจกหน้า4รูกระจกมองข้างด้านขวา1รูกระจกประตูหลังคนขับ1รูโอ้โหโดนเข้าไป10แห่งค่ะทางแฟนสาวของนายทวีปชื่อว่านางสาวโชติกาโลกคำลือก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยไปเที่ยวผับแถวๆรัชดาขากลับถูกคนร้ายขี่จักรยานยนต์ประกบยิงบนถนนใกล้ๆรัชดาซอย 6นะคะนายทวีปนี่ถูกยิงแต่ว่ากัดฟันขับรถแล้วก็พาตัวเองไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลพระราม 9ต่อมาในส่วนของญาติ แล้วก็เพื่อนๆนายธงชัยที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะก็ให้รายละเอียดอย่างนี้ค่ะบอกว่านายธงชัยผู้ตายเนี่ยเคยมีเรื่องกระทบกระทั่งผลักอกกับขาใหญ่พ่อค้ายาเสพติดย่านอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิฉายาติ๊บเล็กนะที่ร้านสแกนรัชดาซอย 6นายติ๊บเล็กเนี่ยสั่งให้นายธงชัยกราบเท้าขอโทษหลังจากมีเหตุผลักอกกันแต่ว่านายคิดว่านายธงชัยสั่งรปภไม่ให้นายติ๊บเล็กเข้าไปเที่ยวก็เกิดเหตุการณ์ไล่ยิงกัน
อืม เนี่ย
พอมาช่วงสายๆทางตำรวจสน.
อืม
มักกะสันนะก็นำพยานซึ่งเป็นเพื่อนของนายธงชัยผู้ตายเองเนี่ยแหละแล้วก็นายอนันต์ผู้ที่เจ็บด้วยมาสอบปากคำเขาก็ให้รายละเอียดนะเพิ่มเติมมาอีกบอกว่าคืนวันที่
อืม